ไหม
ว่าไงฮะคุณเชษฐ์
เขามายังมาแล้ว
อ้าว ก็ถ่ายรูปกันอยู่เมื่อกี้นี้เสือกถามอีก
เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่าย
เสียงปรบมือต้อนรับกับเอกชัยศรีวิชัย
ครับ มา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 
สวัสดีครับ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินและถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเอาวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม ในข้อเสียงคนตายในหนังอยู่ตรงไหนมั้งอะครับ มีไหมเอ่ย วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเอาวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังถ้าเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยโอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้เป็นเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิวัดโพธาราม มาต่อกันเลยครับไม่อยากพกเมียนะครับ มา โอ้วงนี้เล่น สุดยอด ไม่อยากเอาเมียมาเลยนางานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานละจะเมาให้คลานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟ ต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณน้อยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญละมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะเธอคอยสะกิดเอาไว้ งานนี้เลยไม่ งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอตะโกนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นเย่งเย่งเมียบ่นเย่งเย่งว่าง่วงนอน ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณน้อยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญละมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะเธอคอยสะกิดเอาไว้ งานนี้เลยไม่ งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งนะเมียบ่นเย่งเย่งเมียบ่นเย่งเย่งว่าง่วงนอน เราจะมาสนุกกันต่อกับผลงานเพลงหมากัด มา เอาข้อเสียงคนตายดังๆสักทีดีครับผม มา โอมาเถนาพร้อมๆกันเลย ดังๆเลยนะครับ มา โอมาทนากระไรแม่มา โอมาทนากระไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญละไปเลยสายใจ ที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่ไปดูข้างใน ต้องเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจะดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แงงอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตาหมามันไป หมามันไป แม่มาของเธอมันช่างดุสิจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างถูกหมากัดกัดตรงไหน ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหว สงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม ขาบอกว่าแท้เป็นใคร โอมาทนากระไรแม่มา โอมาทนากระไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแม่พี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู นาว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนพี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญละพี่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นแม้ตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอดไป เยี่ยมเธออีกต่อไป โอมาทนากระไรแม่มา โอมาทนากระไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไหวไหว โอมาทนากระไรแม่มา โอมาท นะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไหวไหว ขอเสียงดังๆ
โอ้โห
สนุกมากมันมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้สาธุบุญด้วยนะครับโอ้รางวัลได้มาพี่เอกชัยใส่กล่องหมดเลย
อ่าโอ้ เอกยาวเลยฮะ
ขออนุญาตเล่งภาษาใต้ก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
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 วันนี้ผมเชื่อว่า ทุกคนที่มา ตั้งจิตตั้งใจแล้วว่าอยากจะมาช่วย
ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คนไทยเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามแต่ ที่เป็นเหตุการณ์ไม่ดี
ครับ
คนไทยจะหันหน้าเข้าหากัน
ช่วยกัน
แล้วก็ช่วยกัน
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งครั้ง
ครับผม
ในจำนวนหลายร้อยครั้ง
ฮะ
ซึ่งโดยทีมก็มาดีครับ
ครับ
โอ้
คิดดีทำดีเพื่ออยากจะสร้างกุศลบุญ
ครับ
แล้วก็ส่งไปยังกับพ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้
ครับ
ครับผม
แต่บุญทั้งหมดมอบให้กับทุกๆคนที่มา
อ่
ร่วมบุญในวั
ในวันนี้
า
นนี้ครับผม
ร่วมด้วยวันนี้
ครับ
ขออย่าเจ็บขอให้อย่าจนขอให้มีแต่ความร่ำรวยเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกก้าวย่างทุกก้าวย่างเดินขอบคุณที่ช่วยเหลือภาคใต้บ้านผมนะครับส่วนตัวผมอันนั้นไม่ต้องห่วงผมทำของผมอยู่แล้วนะครับตอนนี้ยังมีโรงทานอยู่ที่วัดเกาะเสือ
อ่า ครับ
ครับ
มีโรงทานอยู่
อ๋อ
3-4 วันมาแล้ว
ฮะ
นะครับแล้วก็ ยังมีศูนย์ซ่อมอุปกรณ์การไฟฟ้าทั้งหมด
โอ้
ฟรีใช่ไหมพี่
ที่ผม ฟรีทั้งหมดฟรีหมด
ครับ
อ๋อ
ผมจัดช่างไป30กว่าคน
โอ้
โอ้โห
นะครับดูแลพวกมอเตอร์ไซค์ดูแลเครื่องไฟฟ้า
สุดยอด
ครับครับ
ทั้งหมด
ครับ
ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นและก็ข้อส่ง เสียงนี้ไปถึงพี่น้องชาวใต้ทุกคนว่า ความทุกข์มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป
ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดกำลังใจของฐานต้องดีทุกๆคน
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับพบกับรายการโชว์ต่อไปขอบคุณมากๆครับ
ครับปรบมือกับเอกชัย
ปรบมือกับพี่เอกชัยศรีวิชัยครับ
ครับนี่นักร้องนักบุญอีกหนึ่งท่านนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ